สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้องคลิปนี้มากับบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำจังเลย บรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำฝนตกลิ้นพี่น้องค่ะ ฝนตกลิ้น โอ้ยพี่น้องพี่น้องเขาก็สิว่าเนาะ โอ้ยเนาะแม่ลำเภาถ่ายไปให้พี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศซื่อดอก ว่าตอนนี้ พี่น้องก็สิแปลกเด้ว่าอ่ะมาลำบ่ก็จังอยู่วัด มีเมม มี บรรยากาศคือจังยามไปลำนี่ล่ะแต่ว่าบ่มาได้ไปลำเด้ ตอนนี้พากันมาตัดอ้อยพี่น้อง มาตัดอ้อยอยู่ เพีย ข้ามมาจังหวัดขอนแก่นเพีย <laughs> แต่ตอนนี้ฝนตกค่ำพี่น้องทีมงานเฮาบ่มีหม้องพัก แตกกันเข้ามาก็เลยมาใส่บรรยากาศขออนุญาตบาดคำทั้ง วัด มาอยู่ศาลาพักศพพี่น้องศาลาพักสวด สาธุสาธุสาธุขออนุญาตบาดคำเด้อ ขออนุญาตเป็นหมอลำเนี่ย หมอลำกันพ่อหมองจังซี่น่ะดีคักหลายแต่ตอนนี้ทีมงานเฮามาใส่บริการอยู่ศาลา เบิ่งน่ะเพิ่นนั่งอ้อยอไอแยกำลังสิหาแนวอยากก็กินสู้กันกินซ้ำกันกับหมอลำมันล่ะ คันพ่อมึงอยู่จังซี่ดีคักเนี่ยแต่ว่าว่าคนงาน อันมี ทำนี่บ่บ่แม่นเด้ หลายก็นี่แต่ว่าคันหนึ่งแตกไปใส่คันหนึ่งสงสัยสิ
คันหนึ่งอยู่ในวัด
คันหนึ่งสงสัยสิเข้าไปทั้งพุ่นพูนเพราะว่าอันอันส่วนนี้เป็นส่วนของเมียม นี่มารุ่นก็เลยแวะเข้ามา พ่อศาลาแต่ว่าทีมอีกคันหนึ่งนั่นคือสิมันเข้าไปทั้งวัด ทั้ง เขาทั้งในพี่น้องอยู่บ้าน วังมนบ้านวังมน บ้านหัวผู้ บ้านธาตุนี่ล่ะ พี่น้อง โอ้ยขออนุญาตบาดคำขออนุญาตบาดคำ แว่เขานี่ถ้าเทียฝนเศร้าก็สิได้ไปตัดคือเก่าว่าซั่นแต่ว่าตอนนี้ แต่ตอนนี้นั่นคือสิบ่ เป็นตาเศร้าง่ายดอกฝนก็ได้ ปานหมอลำนี่ก็ได้ติงคิงมันกินข้าว
เอาต้องเหรอ
หยังนี่ แก้วปลา
น่ากิน
ตอนปลาแดกแก้ว ว่าหมอลำบอกว่า ทีมใดเนาะคันว่าแก้วละแซ่บหลาย นี่
นี่
ไฮไลท์ของเฮา
ของแท้
ไฮไลท์ของเรา
บ่ได้สมธรรมดา
<laughs>
ชม
เออมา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  นิ่ง จากการเฮ็ดเวียกเฮากะหาเนาะสู้กันกิน มาทั้งพี่ แม่บัวเราสิมาเด้อใส่ ปาดบักพริก ตะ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  อันนี้ที่ ได้เปิดพัดลมใส่ตอนนี้สิตำบักทั่วพี่น้องสิตำบักทั่วสู้กันกินละมาทั้งพี่บ่ท่าตำบักทั่วบ่ทั้งนี้ อืมทั้งปีลงมือก่อนบัดนี้ได้หยังกิน
ยัดหลอก วนปลา
คนป่ะ เอาปลาที่ได้บางนึงอยู่ไสบัดนี้
บวนบ่ได้ปิ้ง
อืมเอียบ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 พุ่นมีดก็มีเอียบเอียบเอียบไว้ ทั้งปีเริ่มแล้ว
ฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว ทีมงานเฮา พี่น้องก็ว่า ท่านได้ตัดอ้อยท่านได้ใกล้สิแล้วไปแม่ลำเภาว่าสั่นบ่ท่านได้แล้วง่าย อยู่นี่สองร้อยกว่าไร่ ว่าสิเอามันแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เป็นไปบ่ได้ดอกนี่ซ้อมเบิ่งฝนตกแล้วนี่ <laughs> โอ้ยฝนเอ้ยฝน คันหมอลำไปเพราะฝนก็เป็นอุปสรรค ทีมงานตัดอ้อยเฮา ทีมงานตัดอ้อยเฮาพ้อฝนก็อุปสรรคคือเก่าพี่น้องบางนึงบางนึงตกแห้งหลายนั่น หอก็สิ ลงมาตัดได้ก็ตกมาอีกแล้วตกมาอีกแล้ว ตอนนี้ทีมอาจารย์ใต้ก็ ทางทีมอาจารย์ใต้ก็พากันขึ้นอ้อยอยู่พุ่นพี่น้องแต่ว่า ตอนนี้ฝนตกสิบ่ได้เอิ้นอาจารย์ใต้มาพี่ซะบ่เนาะบาดนี้เนาะ ย่านได้โทรเอิ้นมาพี่อยู่
มันรู้จักคักเนาะว่ามัน มันรู้จักคักเนาะว่ากูบอกมัน
ส่งข่าวส่งข่าวพี่น้องฮะเด้อมื้อวันที่สิบมาสั่นวันที่สิบ หนึ่งรุ่งที่ว่าเขาจะเปิดทำการแสดงอยู่ อยู่สำนักงานเลยพี่น้องอยู่สำนักงานรุ่งที่ว่าเลย วันที่สิบ เล่นเทิงเวทีจริง สอดแจ้งพร้อมพี่น้องสอดแจ้งจางปางพร้อม การเปิดวงในตัวพร้อมหรือว่า เป็นบัตรราคา ร้อยกว่าบาทพี่น้อง ร้อยยี่สิบเก้าบาท ขายหน้างานพี่น้อง ราคา จะได้ให้กำลังใจเด้อแม่ละพ่อก็สิไปน้ำมูอยู่ดอกวันที่สิบ วันที่สิบ อยู่สำนักงานลุงที่ว่าพี่น้อง
มาได้วันนี้แกงน้องไม่ชมแล้ว
ถ้าตำบักทั่วนี่
กินทาบ่อิ่มง่าย
ตำบักทั่วก็อ้อยอินแม่ค้าลูกค้าหนีเบิดแล้วล่ะนานแล้วไรก็ได้
กินทาบ่อิ่มหรอก
เบิ่งทางเขาสิจิตกินเขาลิงอยู่รอนี่แหละ กินแล้วแล้วเขากับเมียบ้านมันโลกงอกให้กันก็สั่นกัน รับสับมัน โลกงอกโลกงอก ค่าแรงงานต่ำบ่โลกงอกนี่
เจนะบาน
<laughs>
จับเนี่ย ไหนบัว
อะตัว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 
เนี่ย ว่ามันสิได้เท่าไหร่กันเจ็ดละบาทเจ็บหัวอยู่
นี่ได้มากเนี่ยไปแก้ไขด้วยนี่
จังใดก็ให้กำลังแรงใจกับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบ เขาสิเปิดทำการแสดงอยู่สำนักงานรุ่งทิวา แสดงสอดแจ้งจางปางพี่น้องมี เล่น อีหลีเลยนี่ล่ะเล่นอีหลีเลย มีลำเรื่องพร้อมเล่นอีหลีตั้งแต่เริ่มจาก คอนเสิร์ตจนว่าสอดแจ้งจางปาง เอาตอนนี้ แม่ลำเภาก็ตัดอ้อยอยู่บ่ทันแล้วง่ายอยู่ดอกโอ้พุ่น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  รวยรวยรวยออกมาแล้ว รถอ้อยออกจากไฮ่แล้ว รถไอ้หัวออกจากไฮ่แล้วรถอาจารย์ใต้ สิได้เอิ้นอาจารย์ใต้มาพี่อยู่ล่ะนี่
น้ำขาว
สิได้เอิ้นอาจารย์ใต้มาอยู่นำกันกินข้าวสวยนำกันก่อน เนาะอาจารย์ใต้อยู่ในไฮ่อยู่ แล้ว รถพ่วงเฮาคันหนึ่งออกแล้ว รวยรวยออกแล้ว ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นเลยไปพุ่ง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  รีบเอาแล้วอีเฒ่า อีเฒ่าพ่วงกำลังบืนหนทางขึ้นแล้ว อืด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  อืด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 ขึ้นแล้วเอา อุ่นนะโอ้ยรวยรวยรวยกันแล้วพี่น้อง อืดอืดอืด อืดอืดอืดขึ้นแล้ว ไป แต่ตอนนี้ขอพักผ้าอาศัยอยู่นี่สักก่อนเด้อเด้อ ทางเจ้าอาวาสเพิ่นทาง ครูบา พระอาจารย์ครูบาเพิ่นก็สิให้เฮาพักอยู่นี่ อยู่ดอก ไปแล้วไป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 โชคมานโชคมานโชคมานปลอดภัย เดินทางปลอดภัย หนักๆเด้อ ไรโชคเฉลิมวุฒิพี่น้อง เสียจิวเจสายผู้นำ เฒ่าแก่เฮา ไปไปไป คันเห็นบรรยากาศจั่งซี้คิดฮอดยามไปลำนะพี่น้องคิดฮอดหลายโอ้คันโควิดบ่เป็นจั่งซี้ คันบ่เป็นจั่งซี้ก็บ่ได้หยุดชะงักดอกสำหรับแม่ลำเภาก็ได้ ตอนนี้นั่น ย้อนโควิดนี่ล่ะก็เลยบ่ทันได้ ตั้งตัวไปไส ก็เลยอยู่กับไร่อ้อยจังมั่งจังมั่งอยู่นี่ล่ะจั่งใดก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้จะพูดจะพ่อซะเด้อ โพดโพซะ แฮ่งระบาดหลาย เป็นกันทั่วหน้าทั่วตา อ่ะ คลิปนี้พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกทีมงานเฮาได้มาพักอยู่นี่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้
คิดว่าความเก่าความหลังสิเผา
คลิปหน้า มาพ้อกันใหม่ตัว คิดฮอดความเก่าความหลังสวัสดีค่ะ